มาแล้วครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ GTA V กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับ GTA V Online แต่ถามว่ากลับมาแบบครบ 100% ไหมผมก็ต้องตอบเลยว่า <laughs> เล่นกัน3คนนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมยังไม่สามารถเชิญคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนได้เพราะฉะนั้น3คนผมก็เอา นั่นแหละครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นปัญหาที่ผมเจอมา2 เดือนกว่าแล้วเนี่ยไม่รู้ทำไม Rockstar ไม่แก้สักทีทำไม ผมถึงต้องมาเริ่มใหม่ด้วยเนี่ยคุณผู้ชมไม่ ดูท่าเมื่อกี้นี่จะดูดเพื่อนเราเยอะไปหน่อยมันเลยทำให้เลยแต่ครั้งนี้ไม่มีใครให้ดูดดูสิมันจะเลยอีกไหม ไม่น่าเลยคุณผู้ชมลงมาขนาดนี้แล้วถ้ามันเลยมันก็กันไหลอยู่ ไม่เลยแต่ลื่น <laughs> แต่เหมือนทุกคนจะพลาดเหมือนผม <laughs> แต่ผมจำได้ว่าเพื่อนเราลงไปได้นะคุณผู้ชมตั้งแต่ตอนแรกเลยหรืออาจจะไปพลาดข้างหน้าเพราะเท่าที่ดูมันก็เหลี่ยมเดียวกันเลย โอเคแหมเสียวแวบ <laughs> ไม่เอาสิไม่เอาสิ ไปต่อ นี่แหละคุณผู้ชมตรงนี้แหละผมว่าเพื่อนเราน่าจะพลาดเหลี่ยมนี้ดูสิเหมือนกับเมื่อกี้นี้เลย <laughs> ขอละไม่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 อย่าอย่าอย่า โอเคกลับมาได้หูคุณพระ <laughs> ผมว่าแล้วทำไมเพื่อนถึงกลับไปเริ่มใหม่ โอเค นี่ แหม นี่แค่เริ่มต้นตื่นตัวตื่นตัว <laughs> ขอยืนไว้อะไรขอยืนให้กำลังใจก่อน อ่ะนั่นไงมาแล้วคุณผู้ชมมาผมรออยู่พี่ เป็นเหมือนผมเลยแต่โชคดีหน่อยที่ผมกลับตัวได้ <laughs> เอาละเอาละครั้งนี้น่าจะมาได้คุณผู้ชมนั่นแหละสวยแบบนั้นแหละเพื่อนแจ๋วแหววสแนวเฮล <laughs> ไปกันต่อเอาละซึ่งตรงนี้ผมก็ดูไว้แล้วนะครับว่าเราต้องลอยไปจุดนั้นซึ่งไกลมาก
A few moments later.
ฉันมาแล้วนี่ แล้วก็ไปแล้ว <laughs> ดีนะที่มันยังมี checkpoint ให้คุณผู้ชมถ้ามันไม่มี checkpoint ให้นานหมายถึงลอยมาใหม่เนี่ยนาน <laughs> ข้างล่างเอาอีกแล้ว
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนคูไป
ถึงกับเสียงหลงกันเลยทีเดียว <laughs> นี่ไงผมว่าแล้วมันเป็นแบบก่อนหน้านี้เลย กลับมาได้ใช่ไหมคุณผู้ชมได้แหละโอ้ ดูแต่ละครั้งที่ผมเจอ เนี่ยแล้วทีนี้เป็นรถใหญ่ไงคุณผู้ชมมันจะถึงไหมก่อนข้างหน้าเนี่ย ถึงอยู่คุณผู้ชม ถ้าถึงก็แล้วไป แหมเมื่อกี้นี่ผมก็ว่าลงมาอย่างดีแต่สุดท้ายเล่นตีลังกาต่อหน้าต่อตา ลอยกันต่อคุณผู้ชมดูแล้วเราคงต้องเจออะไรแบบนี้กันอีกเยอะ <laughs> เดี๋ยวถ้าผมมองไม่ผิดในแมปนั่นเพื่อนเราใช่ไหมคุณผู้ชม นั่นเพื่อนเราขับมาหรือว่าลอยไป ผมว่าเพื่อนเราน่าจะลอยมาผมว่าถ้าขับมาอันนี้ก็เกิดไปมุ้ย เปลี่ยนมาเป็นรถโฟล์คลิฟต์ แถมมีกล่องลังมาตั้งอยู่แบบนี้มันต้องมีอะไรมันต้องมีอะไรเพราะฉะนั้นผมขอเอาไปด้วย <laughs> เชื่อผมคุณผู้ชมเราต้องเอาไป ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าที่เอามาเนี่ยมันต้องเอามาด้วยไหม <laughs> ถูกแล้วคุณผู้ชมเราต้องเอามาเพราะมันเหมือนจะสร้างแรงกดกับรถ พูดปุ๊บบินปั๊บ <laughs> หูยดีนะมันได้ checkpoint ก่อนแม่ เนี่ยสรุปได้แล้วนะครับว่ามันเป็นที่ด่านมันไม่ได้เป็นที่ผม ด่านมันแกงถุงใหญ่ด้วย เล่นมาเกือบจะ10 นาทีผมเพิ่งเข้าใจว่านี่มันไม่ใช่ด่าน Skilltest แต่มันเป็นด่านจับผู้เล่นมาทำแกงดีๆนี่เองขอแกงสับปะรด1ถุง มาเลยคุณผู้ชมผมพร้อมให้แกง <laughs> ดูสิข้างหน้าจะมีอะไรให้แกงอีกไหมฮะแน่ ถ้าตรงนี้มาเร็วเนี่ยรับเต็มขอบสะพานรับไปเต็มๆ <laughs> ตรงนี้ก็ทำให้เหมือนง่ายใช่ไหมล่ะแต่จริงๆก็รอแกงคนอยู่ เหรอจริงๆผมอาจจะคิดไปหานะ อันเนี้ยไม่ได้เป็นเพราะด่านเป็นเพราะผม เดี๋ยวถอยก่อน แหมเกือบแล้วถ้าพลาดขึ้นมานี่จะไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ปากทางเข้า ไม่เท่าไหร่คุณผู้ชมไม่เท่าไหร่ บอกแล้วไม่ยากเพียงแค่เราต้องค่อยๆปะ ไม่ยากคุณผู้ชมไม่ยาก12 นาทีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> นั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นแหละสวย หมดหรือยังหมดหรือยังหมดเถอะ <laughs> หมอใสเปลี่ยนมาเป็นหมอใสเราต้องมาลอดตรงนี้อีกนี่เองนะครับคุณผู้ชม ต่ำกว่านี้เราก็เคยเล่นมาแล้วคุณผู้ชม ความสูงเหลือๆคุณผู้ชม นี่ <laughs> มา ยาวกว่านี้ผมก็เคยเล่น เหมือนจะไม่จบง่ายๆครับคุณผู้ชมกับด่านนี้ <laughs> อ่ะ เรียบร้อยว่าแล้วเชียวไม่จบสักทีนี่เป็นยังไงล่ะพี่แกจบไปแล้วเนี่ย ลอยกันอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมด่านนี้ถ้าจะให้ลอยกันขนาดนี้ก็เอา checkpoint มาไว้บนฟ้าเลยเถอะแล้วก็บินเก็บกันเอา แหมเดี๋ยวเหมือนว่าเราจะต้องเปลี่ยนเป็นเรือคุณผู้ชม อย่าบอกนะว่าเรือมันจะบินนะ <laughs> ก็เป็นไปได้นะครับก็เป็นไปได้ ผมว่าบิน แน่ <laughs> เพราะว่าเราลอยกันมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วถ้าจะเห็นเรือบินเรือลอยเนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกคุณผู้ชม เอาละ บินไปแล้ว <laughs> นี่ เอาทุกอย่างที่บินได้จริงๆด่านนี้ <laughs> เอาเลยครับคุณผู้ชมมาสนุกกันต่อกับด่านที่2ด่านเมื่อกี้นี้เล่นกัน3คนด่านนี้3คนเหมือนกัน <laughs> ตอนแรกผมก็กะว่าจะรอให้ล็อกสตาร์แก้เรื่องนี้ก่อนแต่ผมก็แจ้งปัญหาไปตั้งแต่เดือนพฤษภาตอนนี้เดือนกรกฎา ยังไม่แก้เลยถ้ารอให้แก้คลิปผมคงไม่ได้ลงอ่ะ <laughs> ตามมาติดๆคุณผู้ชมตามมาติดๆนั่น แต่ทำไมตามมาคันเดียว จริงๆต้องมีอีกคันแต่อีกคันโย เอาแล้วเอาแล้วไม่ เล่นฉันแล้ว พลาดเหมือนกันรอผมด้วย <laughs> ครั้งนี้เราต้องไปกันแบบตรงๆนะครับคุณผู้ชมแบบนี้จัดทรงดีๆ ได้แน่นอนคุณผู้ชม จะเอ๋ตัวเอง <laughs> ขอทางหน่อยพี่ขอทาง เราทางแคบแหม รอผมด้วย แต่ผมก็ยังสงสัยกับอีกคันหนึ่งอยู่นะครับคุณผู้ชมว่า เขาไม่ได้หลงทางใช่ไหม <laughs> เหมือนจะไม่ได้หลงนะครับมาเหมือนจะมาละแต่ระเบิดได้ไงอันเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือทางมันก็ตรงๆทำไมพี่เขาระเบิดได้ หรือว่าพี่แกจะมาถึงจุดที่เราพลาดเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชม จริงๆมันก็ควรจะต้องมาถึงตั้งนานแล้วนะครับนั่นแหละ <laughs> อีกแล้วอีกแล้ว <laughs> ไม่ แล้วตรงนี้ช่องมันแคบซะด้วยมันจะพลิกกลับมาได้ไหมเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพลิกมา แหมพลิกตรงไหนไม่พลิกมาพลิกในช่องเกือบแล้วเกือบได้ไปหาอีกคันแล้ว <laughs> พลาดพลาดดูผม อ่ะ ชอบพลาด2-3 ครั้งแถมกลับไปเริ่มมาใหม่ผมอ่ะ นึกเนื้อไม่ออกแล้ว <laughs> แหมถ้าจะให้นึกแบบเรียวไทม์แบบเนี้ยโอ้โห ผมเนี่ยอัจฉริยะละคุณผู้ชมโอเคมีป้ายกลับตัวหรือหมุนตัวคุณผู้ชมให้เดี๋ยว <laughs> ได้อยู่นะครับได้อยู่ดีนะมีป้ายบอกถ้ามันมีป้ายบอกขับออกมาอย่างวะ ตรงนี้ เหมือนจะต้องหมุนขวาคุณผู้ชม มาเสียแวบ <laughs> ไม่มีป้ายอะไรใช่ไหมตรงนี้ เริ่มตรงไหนก่อนเริ่มตรงไหน เริ่มตรงนี้ <laughs> มันก็ไม่น่าจะมีอะไรยากนะคุณผู้ชมแต่ทำไมเมื่อกี้นี้ แบบนี้เลย เมื่อกี้นี้ผมก็ขับมาแบบนี้เลย ผมอ่ะ ชอบกลับไปเริ่มมา <laughs> อีหยังครับเนี่ย หมดหรือยังหมดหรือยังเส้นชัย ขึ้นมาแล้วแล้วก็เหมือนว่าเพื่อนเราก็จะเริ่มมาแล้วเช่นกัน หมายถึงเพื่อนที่ขับมากับเราตั้งแต่เริ่มต้นนะคันที่3ผมก็ยังไม่เห็นเลย ตรงนี้ ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ได้แล้ว <laughs> ผมว่าเราเอาหน้าลงเยอะเกินนะครับคุณผู้ชมครั้งนี้ นี่ฉลุยนะครับแต่เดี๋ยวกลางกลางกลาง <laughs> จะเข้าซ้ายเข้าขวาอย่างเดียวเลยคือของพวกนี้เราชนไม่ได้นะครับชนเราล่วงหมายถึงเราเนี่ยล่วง <laughs> แต่ คือผมจะบอกว่าผมขอเข้าเส้นชัยก่อนนะครับ <laughs> มีจอดบอกด้วย อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า